โอเค สวัสดีนะคะ คลิปนี้จะเป็นเรื่องของสารละลายนะคะ สารละลายก็จะมีหัวข้อก็คือ ความเข้มข้นของสารละลาย แล้วก็สมบัติของสารละลายนะคะ มีอยู่2หัวข้อหลักๆนะ สารละลายคืออะไรนะคะ สารละลายก็คือสารเนื้อเดียวนะคะ มีองค์ประกอบตั้งแต่2ชนิดขึ้นไปนะคะ รวมกัน เรียกว่าตัวทำละลายกับตัวถูกละลายนะคะ ตัวทำละลายภาษาอังกฤษใช้คำว่า solvent ตัวถูกละลายภาษาอังกฤษใช้คำว่า solute นะคะ หลักการพิจารณาตัวถูกละลายและก็ตัวทำละลายก็คือ ถ้าตัวถูกละลายและตัวทำละลายมีสถานะเดียวกันกับสารละลายนะคะ ทุกตัวสถานะเดียวกันหมดเลย ตัวที่มีปริมาณมากกว่าจะเป็นตัวทำละลายนะคะ แต่ถ้าตัวถูกละลาย มีปริมาณตัวถูกละลายกับ ตัวทำละลายคนละสถานะกัน อยากรู้ว่าตัวไหนคือตัวทำละลาย ให้พิจารณาจากตัวทำละลายจะมีสถานะเดียวกันกับสารละลายนั้นนะคะ เช่นน้ำเชื่อม น้ำเชื่อมก็คือน้ำตาลละลายอยู่ในน้ำใช่ไหมคะ ของที่ได้ก็คือน้ำเชื่อม น้ำเชื่อมสถานะเป็นของเหลว น้ำสถานะเป็นของเหลว เพราะฉะนั้นตัวทำละลายจะมีสถานะเดียวกันกับสารละลายนะคะ นี่คือวิธีพิจารณา คราวนี้ ตัวทำละลายเนี่ยเขาบอกว่าสารที่มีปริมาณมากที่สุดในส่วนผสมนั้น ก็จะเป็นตัวทำละลาย ก็คือสามารถทำละลายได้ดีกว่านั่นเองนะคะ ความเข้มข้นของสารละลาย ความเข้มข้นของสารละลายมีลักษณะการบอกปริมาณความเข้มข้นหลายหน่วยด้วยกัน ก็คือหน่วยแรกนะคะ ร้อยละ ก็คือหน่วยร้อยละ คือร้อยละบอกว่า ในสารละลาย100ส่วนเนี่ยมีตัวถูกละลายอยู่กี่ส่วนนะคะ เมื่อเทียบเป็น 100% นะคะ ก็จะมีทั้งหมด3หน่วย เรียกว่าหน่วยที่1เรียกว่าร้อยละโดยมวลนะคะ ร้อยละโดยมวล หน่วยที่2เรียกว่าร้อยละโดยปริมาตร แล้วก็หน่วยที่3เรียกว่าร้อยละโดยมวลต่อปริมาตรนะคะ มาดูหน่วยที่1ก่อน หน่วยที่1ร้อยละโดยมวลหมายความว่า มวลของพวกเราดูสมการที่1นะคะ สมการ ในนี้สีส้มนะคะ หมายถึงมวลของ ตัวถูกละลายนะคะ A คือตัวถูกละลาย นี่คือตัวถูกละลายนะ ตัวถูกละลายในหน่วยมวล หน่วยมวลที่ว่านี้นิยมใช้หน่วยเป็นกรัมนะคะ ในทางเคมี ส่วนด้วยมวลของสารละลายทั้งหมด ก็อันนี้คือสารละลายทั้งหมดนะ ไม่ใช่ตัวทำละลายนะ ย้ำว่าสารละลายทั้งหมดนะคะ ในหน่วยมวลเหมือนกันก็นิยมใช้เป็นกรัมนะคะ เพราะฉะนั้น ร้อยละโดยมวลเนี่ยก็จะหมายถึงกรัมของตัวถูกนะคะ กรัมของตัวถูก ส่วนด้วย กรัมของสารละลายทั้งหมด นะคะ แล้วก็คูณ100อันนี้ก็คือเปอร์เซ็นต์โดยมวลนะคะ เปอร์เซ็นต์โดยมวล อันนี้คือเปอร์เซ็นต์โดยมวลนะคะ ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์โดยปริมาตรหรือร้อยละโดยปริมาตรก็จะเป็น เปอร์เซ็นต์โดยปริมาตร ก็จะมีค่าเท่ากับ ปริมาตรของตัวถูกนะคะ นิยมใช้ cm กำลัง3นะคะ ปริมาตรส่วนด้วยปริมาตรของสารละลายทั้งหมดนะคะ คูณด้วย100อันนี้ก็คือ เปอร์เซ็นต์โดยปริมาตรนะคะ ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์โดยมวลต่อปริมาตรล่ะ เปอร์เซ็นต์โดยมวลต่อปริมาตรก็คือ เปอร์เซ็นต์ โดยมวลต่อปริมาตร ก็จะมีค่าเท่ากับมวลของตัวถูก พวกเราสังเกตคำข้างหน้านะคะ มันเป็นมวลก็คือมวลของตัวถูก ปริมาตรก็คำข้างหลังก็คือ สารละลายทั้งหมด เพราะฉะนั้นก็จะใช้กรัมของตัวถูก ส่วนด้วย ปริมาตรนะคะของสารละลายทั้งหมด แล้วก็คูณด้วย100อันนี้คือการหาค่า ความเข้มข้นในหน่วยร้อยละนะคะ ในหน่วยร้อยละ ก็คือ ด้านบนจะเป็น หน่วยของตัวถูกละลาย ด้านล่างก็จะเป็นสารละลายทั้งหมดนะคะ เราจะยังไม่พูดถึงตัวทำละลายนะ เพราะฉะนั้นตัวทำละลายจะต้องเอามาหักลบกันก่อน เวลาหักลบหาตัวทำละลายจะต้องหักลบในหน่วยเดียวกันนะคะ หน่วยกรัมกับ หน่วย cm กำลัง3หรือลูกบาศก์เซนติเมตรหักลบกัน ตรงๆไม่ได้นะ จะต้องเปลี่ยนให้เป็นหน่วยเดียวกันก่อน วิธีการเปลี่ยนหน่วยนะคะ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนหน่วย เราจะต้องมีค่า density มาเกี่ยวข้อง หาได้จาก density คือมวลส่วนด้วยปริมาตร ก็คือ หรือนะคะ สูตรว่าอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าครูอาจจะเขียนเป็น d เท่ากับ g ส่วน cm กำลัง3อย่างนี้ก็ได้นะคะ d คือค่า density นะคะ ค่าความหนาแน่นโจทย์ต้องให้มานะคะ ความหนาแน่น เราก็จะสามารถแปลงจากกรัมมาเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรได้ หรือแปลงจากลูกบาศก์เซนติเมตรไปเป็นกรัมก็ได้นะคะ ถึงจะเอาไปใช้หักลบเพื่อจะหาค่าตัวทำละลายได้ เนาะอันนี้คือหน่วยความเข้มข้นของสารละลายมาดู ตัวแรก เดี๋ยวลบก่อน ตัวแรก สารละลายตัวอย่างนะคะ สารละลายซึ่งประกอบด้วยกลูโคสจำนวน100 กรัม สารละลายครูเขียนแบบนี้ สารละลายซึ่งประกอบไปด้วยกลูโคสแสดงว่า มีกลูโคสจำนวน100กรัมในน้ำ200กรัมแสดงว่าตัวถูกละลายคือ ตัวถูกละลายเราต้องพิจารณาก่อนว่า อะไรคือตัวถูกละลายอะไรคือตัวทำละลายอะไรคือสารละลายทั้งหมดนะคะตัวถูกละลายครูเขียนเป็นตัวถูกละลายกับตัวทำนะ ตัวถูกละลายคือกลูโคสนะคะ ส่วนตัวทำละลายคือน้ำ เนาะจากโจทย์สารละลายก็คือน้ำเชื่อมใช่ไหมคะ เขียนไว้สักหน่อย สารละลาย ครูเรียกง่ายๆว่าน้ำเชื่อมแล้วกันเนาะก็คือน้ำละลายน้ำตาลกลูโคสนั่นเองเนาะ น้ำเชื่อม คราวนี้เขาบอกให้หาอะไรคะเขาหาความเข้มข้นเป็นหน่วยร้อยละโดยมวล ร้อยละโดยมวลคืออะไรคือ เปอร์เซ็นต์ G by G ใช่ไหมคะเปอร์เซ็นต์ G by G ก็คือเอากรัมของตัวถูกส่วนด้วยกรัมของสารละลายทั้งหมดใช่ไหมคะกรัมของตัวถูกส่วนด้วยสารละลายทั้งหมด คูณด้วย100นะคะหาร้อยละโดยมวลหาได้จาก ร้อยละโดยมวล หาได้จาก มวล ของตัวถูก หน่วยต้องเป็นกรัมใช่ไหมคะมวลของตัวถูกส่วนด้วย มวลของ สารละลายทั้งหมด หน่วยก็ต้องเป็นกรัมด้วย แล้วก็คูณด้วย100เพราะฉะนั้น ครูก็ มวลของตัวถูกก็คือ เท่าไหร่เอ่ยกลูโคส100ใช่ไหมคะแทนค่าก็จะได้ เปอร์เซ็นต์โดยมวล เท่ากับ100ส่วนด้วยมวลของสารละลายทั้งหมดค่ะ สารละลายทั้งหมดก็แสดงว่าน้ำด้วยแล้วก็กลูโคสด้วยถูกไหมแต่พอดีมันเป็นกรัมเพราะฉะนั้นรวมกันได้เลยใช่ไหมคะก็จะเป็น100บวกกับ200ใช่ไหมคะเพราะว่ามีกลูโคส100มีน้ำ200ถ้ารวมกันแล้วก็คือน้ำเชื่อมซึ่งมีปริมาตรเท่ากับ300นั่นเองแล้วก็คูณด้วย100อันนี้คือการหาเปอร์เซ็นต์นะคะกดเครื่องคิดเลขจังหน่อย ได้มั่งคิดเนาะนิดนึง ก็จะได้ว่า โอ้ยเท่านี้ก็ไม่คิดเด้อ1หาร3เท่ากับ คูณ100เท่ากับ 33.33% นะคะ ตอบค่ะ อันนี้คือวิธีการหาเปอร์เซ็นต์ ไม่ยากเนาะ ไม่ยากใช่ไหม โอเค อีกสักข้อ ตัวเลขพิสดารหน่อย ถ้าอากาศ 1,000 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ มีแก๊ส ไดไนโตรเจนมอนอกไซด์ อันนี้อ่านว่าไดไนโตรเจนโมโนออกไซด์นะคะ หรือไดไนโตรเจนมอนอกไซด์นั่นเอง มีจำนวนเท่านี้ ความเข้มข้นเป็นร้อยละของอันนี้ ในอากาศมีเท่าใด ถ้าความเข้มข้นเป็นร้อยละในที่นี้เขาไม่ได้ถามว่าร้อยละของอะไร เราก็คิดตามนี้เลยก็คือร้อยละโดยปริมาตรนะคะ ร้อยละโดยปริมาตรแสดงว่าเขาให้หาเปอร์เซ็นต์ cm กำลัง3 by cm กำลัง3นะคะ เพราะฉะนั้น ก็จะหาได้จาก เปอร์เซ็นต์ โดยปริมาตรนะคะ โดยปริมาตร มีค่าเท่ากับ เอาตัวถูกละลายนะคะ ไว้ด้านบนตัวถูกละลายก็คือ N2O นะคะ คือ 3.30 คูณ 10 กำลังลบ 5 ส่วนด้วย 1 คูณ 10 กำลัง 3 ก็คือหารด้วยสารละลายทั้งหมดหรืออากาศนั่นเอง อากาศก็แสดงว่ามีแก๊สไดไนโตรเจนมอนอกไซด์อยู่ในนั้นแล้วนะคะ แล้วก็คูณด้วย 100 10 ยกกำลัง ไม่ยกกำลังเขียน 100 เลย เว้ย ครูขอกดเครื่องคิดเลขนะคะ โอเค ตอบ 3.3 3.3 คูณ 10 ยกกำลังลบ 6 นะคะ 3.3 คูณ 10 ยกกำลังลบ 6 เปอร์เซ็นต์ นี่ก็คือตอบ เปอร์เซ็นต์ในที่นี้คือเปอร์เซ็นต์โดยปริมาตรนะคะ ตอบนะ ตัวอย่างข้อที่ 2 นะคะ ทันนะคะตัวอย่างข้อที่ 3 สารละลายโซเดียมคลอไรด์เข้มข้น 8% โดยมวลต่อปริมาตร สารละลายโซเดียมคลอไรด์เข้มข้น 8% โดยมวลต่อปริมาตรครูโน้ตไปด้วยนะคะ 8% โดยมวลต่อปริมาตรครูเขียนแบบนี้นะ เพราะครูเข้าใจง่ายด้วยการเขียนแบบนี้ จะต้องใช้โซเดียมคลอไรด์กี่กรัม ละลายในน้ำนะคะ ในน้ำเขาไม่ได้ถามว่าในสารละลายแสดงว่าอันนี้ต้องหาตัวถูกนะคะ สิ่งนี้คือตัวถูกนะ สิ่งนี้คือ ตัวทำนะไม่ใช่สารละลายทั้งหมดตัวทำ เพื่อให้ได้สารละลายโซเดียมคลอไรด์ที่มีปริมาตร250ลูกบาศก์เซนติเมตร อ่ะอันนี้ซับซ้อนหน่อยอันนี้ซับซ้อนหน่อยนะคะ อีกทีสารละลายโซเดียมคลอไรด์เข้มข้นเท่านี้ จะต้องใช้ ตัวนี้กี่กรัมละลายในน้ำเพื่อให้ได้สารละลายปริมาตร250พวกเรามาพิจารณาก่อนว่า 8% 8% แปลว่าอะไร 8% G by CM กำลัง3แปลว่าอะไรคะแปลว่ามี NaCl 8 กรัม ในสารละลายทั้งหมด ในน้ำเกลือแล้วกันนะน้ำเกลือโซเดียมคลอไรด์คือเกลือนะคะในน้ำเกลือ100ลูกบาศก์เซนติเมตรอันนี้คือความหมาย 8% โดยมวลต่อปริมาตรนะคะ คราวนี้เขาบอกว่าถ้าต้องการ เพื่อให้ได้สารละลายถ้าเราต้องการ250ลูกบาศก์เซนติเมตรล่ะคะ ถ้าเราต้องการน้ำเกลือ250ลูกบาศก์เซนติเมตร เราจะต้องใช้โซเดียมคลอไรด์ กี่กรัม อันนี้ครูจะเทียบอัตราส่วนนะคะก็คือ8ส่วน100เท่ากับ x ส่วน250นะคะก็จะได้ว่า ครูเขียนโน้ตต่างหากนะ8ส่วน100เท่ากับ x ส่วน250ก็จะได้มีค่าเท่ากับ8ส่วน100 x มีค่าเท่ากับ20แสดงว่าครูต้องใช้ โซเดียมคลอไรด์20 กรัม นะคะอันนี้คือคิดมาแล้วนะได้20 กรัมนะคะ แสดงว่าตรงนี้ก็คือ20 กรัมนะคะ อ่ะถ้า20 กรัมใน250ลูกบาศก์เซนติเมตร เราจะตอบ เขาถามว่า จะใช้ อ้าว อ่ะโอเคเขาตอบว่าจะใช้โซเดียมคลอไรด์กี่กรัมก็ตอบ20 กรัมเลยค่ะ ก็ตอบ20 กรัมนะคะ เพราะฉะนั้น ใช้ NaCl 20 กรัม ละลายในน้ำ นะคะละลายในน้ำสัก210 ลูกบาศก์เซนติเมตรโดยประมาณนะจริงๆแล้ว ก็คือละลายไปแล้วให้มันได้เท่ากับ250นั่นแหละ โอเคนะคะตอบ อ่ะอีกสักข้อ จงหาปริมาตรของสารละลาย ตัวนี้อ่านว่า ferric อ่าน iron ดีกว่านะ iron three nitrate นะคะ อ่านว่า iron three nitrate นะคะ เข้มข้นร้อยละ15โดยมวล มาดูเข้มข้นร้อยละ15โดยมวลแปลว่า 15% กรัม by กรัม ซึ่งมี ferric three nitrate อยู่ 30 กรัม มีตัวถูกอยู่ 30 กรัม อันนี้ตัวถูกนะ สารละลายนี้มีความหนาแน่นบอกค่า D มา เขาถามว่าจงหาปริมาตร ของสารละลาย แสดงว่าหาปริมาตรรวม ใช่ไหมคะ เราต้องรู้ก่อนว่า 15% โดยมวลหมายความว่าอะไร ความเข้มข้น 15% โดยมวลหมายความว่า 15% โดยมวล หมายความว่ามี เฟอริก หรือ iron NO3 3 3ไนเตรต ต่อสารละลายทั้งหมด ก็คือ มีอยู่ 15 กรัม ต่อสารละลายทั้งหมดก็คือ 100 ถูกไหมนี่ความหมายของ 15% โดยมวล แต่ว่าโจทย์ต้องการ ถามว่า ถ้ามี 30 กรัมอ่ะ ถ้ามี ferric three nitrate อยู่ 30 กรัม ให้หาปริมาตรของสารละลายอ่ะถ้าสมมุติว่า มีเฟอริกละลายอยู่ 30 กรัม มันคือต้องมีสารละลายทั้งหมดอยู่เท่าไหร่ ใช่ไหมคะ แต่ว่าหน่วยอันในที่นี้หน่วยที่จะหาก็คือหน่วยกรัมนะ หน่วยกรัมนะ แสดงว่าก็เอา คูณนะคะ ได้เท่าไหร่นี่ หาร 15 คูณไขว้ก็จะเป็น 2 คูณ 200 ได้ 200 ใช่ไหมคะ แสดงว่ามันคือ 200 กรัม ถูกเนาะ ครูก็หาค่า x ออกมา มันก็จะได้ 30 กรัมใน 200 กรัม อ่ะ 30 กรัมใน 200 กรัม แต่เขาถามว่าจงหาปริมาตรของสารละลายทั้งหมดก็คือหาปริมาตรของตัวเนี้ยค่ะ แต่หาในหน่วย cm กำลัง3หายังไงเขาเนี้ย จากสูตรที่เราต้องรู้ก็คือ d เท่ากับ m ส่วน v หรือมวลส่วนปริมาตรนะคะ เพราะฉะนั้นแทนค่า d คือ 1.16 นะคะ เท่ากับมวลคือ 200 ปริมาตรก็คือต้องการหา นะคะ เพราะฉะนั้นหา v ออกมาค่ะ v มีค่าเท่ากับ 200 หารด้วย 1.16 นะคะ 200 หารด้วย 1.16 ได้เท่ากับ 172.4 นะคะ เพราะฉะนั้นได้ V เท่ากับ 172.4 หน่วยเป็น cm กำลัง 3 ตอบค่ะ อันนี้ก็จะซับซ้อนขึ้นมาอีกนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราจะต้องเข้าใจหลักการของเปอร์เซ็นต์ก่อนว่ามันหมายถึงตัวถูกละลายละลายในสารละลายทั้งหมด แบบนี้นะคะ โอเค ไปต่ออีกนิดนึง ความเข้มข้นของสารละลาย ที่นิยมใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมนะคะ ก็คือ part per million กับ part per billion ก็คือความเข้มข้นส่วนในล้านส่วนกับความเข้มข้นส่วนในพันล้านส่วน ความเข้มข้นของสารละลายในรูปแบบนี้ก็คือ ส่วนจะต้องเป็นหน่วยเดียวกันนะคะ ถ้าเกิดว่าเราใช้หน่วยเป็นหน่วยกรัมตัวถูกละลาย สารละลายทั้งหมดล้านส่วนก็จะต้องเป็นหน่วยกรัมด้วย แต่ว่าถ้าเกิดเป็นหน่วย ปริมาตร cm กำลัง3สารละลายทั้งหมดก็ให้เป็น cm กำลัง3ด้วยนะคะ ตัวย่อก็จะเป็น part per million หรือ ppm นะคะ อันนี้คือส่วนใน ล้านส่วน อีกอันนึงก็คือ ppb อันนี้ครูเขียนผิดนะ แก้ไขนะคะ ตรงนี้ ppb ในชีตผิดนะ part per billion ก็คือ 10 ยกกำลังลบ9เอ้ย 10 ยกกำลัง9นะคะนี้ 10 กำลัง9โอเค มันก็คล้ายๆกับร้อยละนะคะ แต่ว่า คูณกับ 10 กำลัง6แล้วก็คูณกับ 10 กำลัง9ไม่ได้คูณกับ 10 กำลัง2เหมือนกับในหน่วยร้อยละ เท่านั้นเอง เท่านั้นเองนะคะ อ่ะ ลองดูตัวอย่าง เขาบอกว่าในกรณีที่สารละลายเจือจางมากๆ มวลของตัวละลายมีค่าน้อยมากเมื่อเทียบกับมวลของตัวทำละลาย ทำให้มวลของสารละลายมีค่าใกล้เคียงกันมาก กับมวลของตัวทำละลายจึงถือว่าเท่ากันได้ หมายความว่าถ้ามันเจือจางมากๆนี่ เขาจะไม่ค่อย เขาจะถือว่าตัวทำละลายกับสารละลายเท่ากันเลย เขาจะไม่มาหักลบออกเพราะมันน้อยมากๆ อย่างเช่น มีเหล็กละลายอยู่ในน้ำปริมาณ หลักพันล้าน ลิตรอะไรเงี้ยนะพันล้านลูกบาศก์เซนติเมตรอะไรเงี้ยนะเขาจะไม่มาหักลบเพื่อจะหาน้ำเพียวๆนะคะก็จะใช้ตัวเดียวกันเลยในการคิดนะคะ เวลาคำนวณก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ถ้าอากาศ 100 ลูกบาศก์เซนติเมตรมีแก๊สไนโตรเจนอยู่ 3.30 คูณ 10กำลังลบ 5 ความเข้มข้นในหน่วย ppm และ ppb มีค่าเท่าใด ก็คือ เราต้องดูตัวถูกอ่ะเหมือนเดิมครูเขียนแบบนี้นะ ตัวถูกละลาย ส่วนด้วยสารละลายทั้งหมด อ่ะก็จะได้ว่าตัวถูกคือ NO N2O N2O ก็คือไดไนโตรเจนมอนอกไซด์นะคะ ในอากาศ อันนี้คืออากาศ ก็คือสารละลายทั้งหมดคืออากาศ โอเคนะ อันนี้ก็คือ 3.30 คูณ 10 กำลังลบ 5 cm กำลัง 3 ส่วนด้วย 100 cm กำลัง 3 ถ้าต้องการเปลี่ยนเป็น ppm ppm ก็ด้านล่างอยากได้เป็น 10 กำลัง 6 cm กำลัง 3 ด้านบนเป็นอะไรดี แค่นั้นเอง วิธีการคิดแค่นี้เองนะคะ เพราะฉะนั้นครูก็กดเครื่องคิดเลขเหมือนเดิม เดี๋ยวนะ 10 ยกกำลังลบ500 x เดี๋ยวครูต้องเขียนใหม่แหละ ขออนุญาตกดเครื่องคิดเลข 3.30 คูณ 10 กำลังลบ 5 ส่วน 10 กำลัง 2 คูณ 10 กำลัง 6 อ่ะได้เท่ากับ 0.33 นะคะ ได้ x เท่ากับ 0.33 นะคะ หน่วยก็เป็น cm กำลัง 3โอเค ถ้าเราจะหาต่อค่ะ เราก็หาต่อเป็น x ส่วนด้วย 10 กำลังลบ 10 กำลัง 9 นะคะ หา ppb cm กำลัง 3 แล้ว x เท่ากับเท่าไหร่ อันนี้เป็น 10 กำลัง 9 330 นะคะ ถ้าหาเป็น ppb ก็คือ 330 cm กำลัง 3 อันนี้คือคำตอบของ ppm นะคะ ppm ส่วนอันล่างคือ ppb อันล่างคือ ppb อ่ะ สักข้อสุดท้ายแหละ ในสารละลายคอปเปอร์ซัลเฟต5น้ำนะคะ อันนี้จะอ่านว่าคอปเปอร์ซัลเฟตเพนตาไฮเดรตนะคะคอปเปอร์ซัลเฟต5น้ำนี่นะคอปเปอร์ซัลเฟตเพนตาไฮเดรตอยู่ 0.2 กรัม และน้ำ100 กรัม สารละลายนี้มีความเข้มข้นเท่าใดในหน่วยส่วนในล้านส่วน แสดงว่าตัวถูกคือเขียนเหมือนเดิมเลย ครูชอบเขียนตัวถูกส่วนด้วยสารละลายทั้งหมด ตัวถูกก็คือคอปเปอร์ซัลเฟตเพนตาไฮเดรต สารละลายทั้งหมดก็คือ น้ำบวกกับคอปเปอร์ซัลเฟตเพนตาไฮเดรตนะ แต่ว่าไม่ค่อยหักลบออกเพราะว่า หน่วยความเข้มข้นมันมีปริมาณตัวทำละลายกับสารละลายทั้งหมดใกล้เคียงกันก็เลยไม่ค่อยลบนะคะ อย่างที่เขาเขียนไว้ในตัวแดงๆด้านบนนะคะ อันนี้ครูก็จะเขียนสารละลายทั้งหมด อันนี้มีอยู่ 0.2 กรัมในน้ำ100 ก็ถือว่า100 นั้นมันคือ สารละลายทั้งหมดด้วยนะคะ แล้ว ถามว่ามีความเข้มข้นเท่าใด ใน 10 ยกกำลัง 6 ถามว่ามีความเข้มข้นเท่าใดใน 10 กำลัง 6 หรือถ้าสมมุติว่าเราอยากบวกก็บวกได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น10 100 บวกกับ 0.2 กรัมนะ ตรงนี้นะ ก็คือ 100.2 กรัมก็ได้นะคะ แต่ว่าไม่บวกหรอก ไม่บวกหรอกเนาะ มันนิดเดียว โอเค กดเครื่องคิดเลขออกมาก็จะได้ว่า 0.2 คูณ 10 กำลัง 0.002 คูณ 10 กำลัง 6 หรือ 2,000 นั่นเอง เพราะนั้น x เท่ากับ 2,000 2,000 ppm ตอบค่ะ ตอบเนาะ อันนี้คือตัวอย่างแบบฝึกหัด เดี๋ยวพวกเราลองไปทบทวนกันอีกรอบ ลองดูคลิปทบทวนนะคะ แล้วก็ตรงไหนเป็นโจทย์ลอง กด pause ไว้ก่อน แล้วก็ลองทำเองดู แล้วค่อยดูเฉลยนะคะ ก็จะทำให้เราเข้าใจมากขึ้นอ่ะ คลิปนี้ครูจะพูดถึงที่พูดไปแล้วนะคะ สารละลายความเข้มข้นร้อยละโดยมวล ร้อยละโดยปริมาตร แล้วก็ร้อยละโดยมวลต่อปริมาตร แล้วก็ ส่วนในล้านส่วนกับส่วนในพันล้านส่วนทั้งหมด 5 หน่วย ทั้งหมด 5 หน่วย หลักการเหมือนกันก็คือตัวถูกละลายในสารละลายทั้งหมดนะคะ ที่เน้นย้ำนะคะ ถ้าเราต้องการหาตัวทำละลายจะต้องมาหักลบกันอีกที โอเคนะคะ คลิปนี้จะเอาไว้เท่านี้ก่อน เดี๋ยวต่อคลิปหน้าที่เป็นหน่วยสำคัญสำคัญในทางเคมี